สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมที่เห็นอยู่ขณะนี้นะครับคือวังนาคิน ป่าคำชะโนด อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับ หัวใจมีตีน Ontheway วันนี้ได้ผ่านไปครับ ได้เก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆครับผมถ่ายณวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้จะนำเสนอเรื่องราว ของตำนานผีจ้างหนังคำชะโนดนะครับ หลายคนคงทราบหรือว่าได้ยินเรื่องนี้มาบ้างแล้วนะครับ แต่จะมีสักกี่คนนะครับที่ทราบว่ายังมีรถ ที่วิ่งเข้าไปฉายหนังในป่าคำชะโนดในวันนั้นยังอนุรักษ์ไว้ครับก็คือรถคันเมื่อสักครู่นี้ครับ วันนี้หัวใจมีตีน Ontheway จะพาเพื่อนๆไปรับชมรถ คันดังกล่าวครับ ตรงนี้ก็ให้รับชมบรรยากาศของป่าคำชะโนดนะครับว่ากันว่าเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองครับ รถฉายหนังของบริการฉายหนังแจ่มจันทร์ภาพยนตร์ถูกจ้างมาฉายที่ป่าคำชะโนดครับแล้วก็คือรถคันนี้นั่นเองครับ อันนี้คือผีจ้างหนังนะ คันนี้เลยหรือเปล่าครับที่ว่า
ตั้งแต่พศสามสองก็คันนี้แหละ
ตั้งแต่พศสามสองนะคันนี้นะครับที่
ที่
ตำนานผีจ้างหนัง
ที่ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาจ้างมา
จ้างมาดูนะแล้วฉายตรงนี้เลยป่ะครับ
แล้วใช้ในวังนาคิน
ฉายเข้าไปข้างในวังนะ ที่คำชะโนดนะครับ และตรงนี้แหละครับคือวังนาคินครับที่เห็นอยู่ตรงนี้คือต้นชะโนดนะครับมีลักษณะ เป็นเช่นนี้ครับ
รถเข้าไปยังไงครับน่ะมันไม่มีทางเข้าเนี่ย
ก็รถเข้าได้แต่มันไม่ออกมาไม่ได้ไง
อ๋อเข้าได้แต่ออกมาไม่ได้
พอสว่างมันออกไม่ได้
โอ้พอสว่างออกไม่ได้เหรอ
อืม โอ้แล้วเข้าแล้วเจ้าของเขาเอารถออกมายังไงครับเนี่ย
เขาก็ต้องมีอะไรยกออกมาเมื่อก่อนมันเป็นคลองน้ำคลองน้ำ
อืม อ่าแล้วแล้วแล้วมีมีคนจ้างไหมแล้วใครจ่ายเงินอ่ะไม่มีคนจ่ายใช่ไหม
ก็แบบเพราะว่าปู่นี่สิงสถิตคนคนในหมู่บ้านแล้วก็ไปจ้าง
เอาเงินไปจ้างก่อนแล้วให้เขามาใช่ไหมอืมจ่ายตังค์แล้วนะ
เอาเงินไปจ้างให้เขามา
ชาวบ้านแถวนั้นครับเชื่อว่าปู่ศรีสุทโธได้สิงสถิตเข้าร่างคนในหมู่บ้านครับก็คือคนในหมู่บ้านวังจันทร์เข้าไปจ้างหนังที่ตัว
หนังแจ่มจันทร์ก็มาขาย แต่ก็ได้ยินเสียงแต่ก็ไม่ไม่ค่อยมีใครสนใจนะ
อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับ ตอนนั้นแม่อยู่ไหนตอนนั้นอยู่บ้านดุงนี่ไหม
จ้าอยู่บ้าน
เหรอได้ยินตำนานเลยนะ
แม่เป็นคนที่นี่
เชื่อไหมตอนนั้น
ก็เชื่ออยู่
เชื่อเลยนะ
เพราะมันมีอะไรแปลกๆหลายอย่าง
ที่นี่นะ
จ้ะ
อ๋อแม่คนบ้านดุงเลยนะ
บางคน บางทีมันเกิดอะไรหลายอย่างตามนี่แหละคนเขาก็เห็นเขาก็ไลน์มาทำอะไรมาให้เห็นหลายอย่าง
อ๋อเหรอ
คนทางนี้เขาจะเชื่อหมดแหละ
ครับผม
ถ้าพูดเรื่องปู่นะเชื่อหมด
โอ้นะนี่คือตำนาน
นาน ผีจ้าง
รถคันนี้นะครับที่วิ่งเข้าไปในวังนาคินนะครับเมื่อปี
จ้าคันนี้เลย
สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับก็มีความเชื่อเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับว่า ปู่ศรีสุโธนี่สิงสถิตนะครับ ในร่างมนุษย์นะครับแล้วก็ไปจ้างหนังที่จังหวัดอุดร
ในตัวเมืองอุดร
แล้วก็มาฉายนะครับ
สายที่วังนาคินวังปู่
ฉายที่วังนาคินนะครับ
สภาพไม่น่าเข้าได้เนาะ
เมื่อปีสามสองรถคันนี้ก็ยังใหม่อยู่นะแม่นะ
จะไม่ค่อยวิ่ง
เมื่อสามสิบปีที่แล้วอ่ะ รถฉายหนัง หรือว่าจอหนังแจ่มจันทร์ภาพยนตร์นะครับตั้งอยู่ที่วัดศรีสุทโธนี่ครับใครที่บนสำเร็จก็จะมาแก้บนโดยการ จ้างหนังฉายนะครับ
รถคันนี้นะครับ นี่ภายในนะครับที่มาฉายหนังเมื่อปีสามสองนะครับ ที่วังนาคิน
พี่ขึ้นจอขึ้นอะไรคนเดียวเหรอครับพี่ ถ้าเกิดมีคนมาแก้บนอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
อ๋อของเราก็รับจ้างแก้บนตรงนี้เลยนะครับ
ครับผม
ส่วนมากเขาจ้างกี่เรื่องพี่แก้บน
ก็ประมาณสองเรื่องสามเรื่อง
สองสามเรื่องนะ
ครับผม
เรื่องที่นิยมจ้างสุดนี่เรื่องอะไรพี่ช่วงนี้
มันก็จะเป็นหนังผีหนังตลก
หนังผีกับหนังตลกนะ
ครับหนังเกี่ยวกับพญานาค
นาคีสองกับสีนาคีนะ
ก็ประมาณนี้แหละครับ
ยังไม่ขึ้นจอนะครับถ้ามีคนฉายก็จะขึ้นจอ แจ่มจันทร์อุดรธานีตำนานผีจ้างหนังศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สี่ ห้า ห้า หก ศูนย์ เจ็ดเบอร์โทรที่โทรไปจ้างนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถที่อยู่ในตำนานผีจ้างหนัง สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ที่ป่าคำชะโนดนะครับน่าเสียดายที่ผมลืมดูทะเบียนรถมานะครับวันนี้วันที่สิบห้าพรุ่งนี้วันที่สิบหก ขอให้เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับถูกหวยรางวัลเลขท้ายสองตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวรางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลที่สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับส่วนรางวัลที่หนึ่งผู้ทำคลิปก็คือหัวใจมีตีนได้ซื้อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับ